ลงมาหาในตุ้ยกับฝนตกห้าพี่น้องเอ้ยเนาะท้าตะรำลงมาจอบใมตุย้ยเป็นจังไใให้หน้าตากาแา้วโดก้าดำหน้าบ่จังไดเนาะประกากฏว่าฝนตกห้าลงมาอีกบาดเลย้าวเจ้กาบสบายดีสวัสด,สสดีแม่พี่น้องตอนคำคำแรงแรงเด้อเนาะโอ้ถูกมาแล้วพี่น้องเลยทั้งลมทั้งฝนมาเลยเดี๋ยวว่งน้ำกว้างอยู่นะ บร่อยดำพี่น like like no ้องเลยเพราะว่าน้ำท่วมเนาะเพิ่นดำบร่อยกาเพิ่นกันยังบบราณอันยังบอยง่ายกาไม่ตื่นเนาะทางป่าเขาหัดน้ำท่วมสงสัยล้วูกกาไปก่อนนะมั่งมือนีเนาะได้ดำน้ำเป็ูอุนได้พี่น้องเลยบ้น้ำเต็มให้งใน้างหนาเนาะ รกระดำกระเม้อมาได้แน่นี่หวยไปแล้ววันนี้เนาะตกยิมยิมมันนี่ตกปล่อยเม็ดน,น้อยๆมาในพี่น้องเลยขึ้นมาหาตะดำก่อนตะดำดีแล้วย่านฝนดีแล้วขึ้นมาดียูทูบหน้อยม่ตุ้ยแล้วตาเอ๊มาเปิดประตูอีเมย์นะลูกน้อยเปิดประตูอีเมย์นะ่โัวกล้องอีเมยกับเม้าแท้ฮึบเปิดม่ได้เอ้าตะดำเปิดม่ได้ à mơ mè bố bà thưa cha cha con thưa cha con là dậy mẹ con thưa cha bà luôn con đôi đôi à mặt tên, mặt tên tui. Si à mẹ mà tèn mà mi túi là kỳ nôm mà là kỳ nôm sẽ chỉ cho nè kỳ nôm kỳ nôm này kỳ hả เอาเอ็นิวเออนิวดูเอออยากกินนมตกหนาลงมาพี่ไปเอ็นดูพอแค่ฮะพอแค่กันฝนห้ำเน้ฮะฝนห้ำหัวแล้วชะละมาเด้อมาเด้อมาดำหน้าซอยแต่ดำเลยปะลุงมึงแน่น้ำรดนไฮ้ดนคันกล้าเจ้ายัิงหพอดำบ่อยนั่นน่ะคื้ว่าเดียวก้นไปคือว่าล้นคันอยู่เชื่อพ่อรกดำได้จัก้วย น้องเชยมาพี่ดุมาเบิ่งเน่ยพอแค่จากฝนนะเช๊เห็นบอลอ่ะอาบๆเจ้าอ,อยู่ทงหน้าพุน่นอ่ะอาบๆอยู่ทงหน้าพุน่นอืมพุ่นอ่ะอุดอุอาบๆอยู่ทงหน้าพุน่นอยากกินนมเอ้ยนี่วะเอาน,านมให้กินเนี่ยโดยมื่อนี้มาฝากท่องน้ำมันตุ้ย,ยอีกแล้วมื่อนี้พี่น้องเลย ทำเลยมากินข้าวน่าไม่ตุ้ยมาไขตุ้ยตุ้ยไงลูกไขตุ้ยตุ้ยน่เน่ไปเอาไปติีข้าไปไปไปหนึ่งข้าวให้ตุ้ยกินเนี่ไปอ้าหมาดิ้นขึ้นมาน้ำเชะเชะระวังชนตุ้ยตกเจ๊ด้ออมึงยังนั่นนะมาพี่แมวให้ไหมเอ้าเฮียด่านเยียบได้ลูกเอ้ยเอ้ยติดมือวะใช้ตุ้ยนะใช้ตุ้ยนะ

ใช่ใจนุ่งอยู่วะเชื่อเช่อยากกินนมเอ็นิวเอานมเออเอเอานั้วนะเด็กให้น้องกินน้ำไปเด็กให้ดินกินน้ำแน่นี่นิวกันนี้เช่อกันนี้น้าขอบใจเอ้ยลูกด้วยดําหน้าตุ๊กตาไปด้ยแต่รำมาขอกินนมเอ้ยนิวเจ้าคือว่ามานมเจ้าเปนหนุ่มน้ำห่านนะเจ้าได้ยังมาฝากเป็ตุ้ยในนมบ่ บอกไม่ตุ้ยเลยจุจ้านะแม่บอกมันตุ้ยจุจ้าจุจ่าแม่เห็ดเป็นวะไฮ้ยพ่อผมไปงานแต่นะสั่งตะลัมนี่มันเฮียเลูกไม่นี่ให้พ่อโตซื่อพูยมาใส่เข่าให้เป็นเนื้อฮนนอยูมันทมันทุ่ม่มน่ทุ่มทท่มทเ่มทุ่นท่่นุ๋ยไม่่่่่่่่่่่ะ นเมนค่วนาเชนะบอกเจ้าบอกพอแค่ว่านะเออเมนค่วนาเชนเอ้ยมัวแท่กันกล้องแม่ไกบอกพอแค่ขอเงินน้ำเจ้าไปซื้อผุยโดเจ้ามีเงินบ่ฮะจ้าว่าในไดเจ้ามีเงินอยู่บ่เจ้าน่ะ จะบอกไม่ตุ้ยบ่มีเงินนะห้ามบ่มีเงินขายของไรฉัมาซื้อพูยให้เด้อชอบหนึ่งกัะเจาไทรบ่ยินบาพันหนึ่งบ่พันสองบ่โอ้ชอบหนึ่งพันสองบ่อยว่าพันหนึ่งนะเออดาทพันสาม แต่ว่าซื้อสดนี่พันพันชองบอกดึงเลทะลรายพวกเขากื่อสามโฉมเออจะกินยังลูกกินโบชักบัดเอ้นนี้ให้หัวได้ค่ะให้สิกินเลยนะมือกันยังโยไปเหวมันติดไม่วันไม่ตุ้ยเด้อกาวติดตีนเด้อเออนี่เด้อพ่งเอาซื้อซีนแห่งมาป้อนตะรำอีกแล้วเนีแมวเห็นอยู่กินนี่เอาให้กินปิง เนยหมักไม่ฝากตุ้ยอ้าวอีนอืมกำลังจุไฟพี่น้องเลยเพื่อจะได้กินโดยดีเดมาฮีเดมาท่นเดมาทัานอ้าวไปกับไรยังถ้าว่าคนจะกินบอกเขาคนเด้อเราอะไม่ได้ถ่าเด้อเราอะไทยนั้าเห็นตาว่าเออเราไปไทยน้าัย อาไทยก็ไทยนี ai, ่ขึ้นมาได้ปูเพื่อนไปไทยให้เพื่อนบ้านเพื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่นมมีคนไทยนะนี่เพื่อนมามาได้ได้งแต่ชอยดอกนี่นี่มาไม่ได้นี่น้มันเดือนนะ้คนมาไหัอ่างจะลุงผู้แล้วนิสกินแลลปกท้องาอ่่เสียกันเน่าเสียกันเนาคนต๊กอ่ะเอาไ้ใช้ไม่ชาง เนี่ยโบเอ็นี่สบายดีป่าดุงลูกจ้าเอาให้ยเดีวอ้าเอึ้ยบหายหมดเลยเเอออ่าดีๆขอบใจก้อนขอบใจไม่ตุ้ยอืมอุ้ยเอ็นี่ออกปองเปล่าห้ยแล้วพิมด้วยเย็นดื่อเดี๋ยวงเชอร์เด้อเด็กว่าไรนะกะโดดินใช่ขุจ้าป้าดุงนด้นหรอกทันอยากได้น่ะเออเดี๋ยวงเชอร์ซื้อมาให้อีก มือเื่นไปเชียงแม่แม่ขยันน่องเห็ดเนี่ยไปเชียงโน่มวันนี้ประเด็นประเด็นเนี่ยได้เหมือนเลซ่างอช่องไม่ร้องไม่ได้ถือกันเดินไม่้องอะนีอบกินบกินนั่นน่ะบุกินไม่ต้องชื่อเสียงเงินก็ได้น่ะนะเพื่นบกินนมากนั่นคือกันเดวเนนี่นะมากดินจีมากดินจีเล้ตะดำนะใช้แช่พให้ตุ้น้ำหนึเิปอนตุ้น้ำนเลปอนตุ้นนกิน้ำะะ กอนตุยนะเมนี่ไหนเมลี่บอโอ้ยมักแบบนี้บอห้พ่อจันซื้อมาขายนําเด้อโดยวยสิดยใช่ไหมจะมักบ่อดุมักบอมักไปจันก็มักบ่ดอกเพื่อนน่อยอยู่เว้นของในเฮือน่ะบอแนงมักมายาดเอ็นยิ้ขายจขากทรายขายจากพันธุ์จะพันจะขายนะขายจากพันดีนแพะหักฟูเหม่งามแท้บอแพะให้ไหนนะ โอจันไม่รักโอจัดโอรักไม่จัน่จันไม่รักวะไปเห็ดไม่ดอืมไออินบะเมนไออินชื่อซาพันนี่เห็ดเบสที่ด้วยนี่ด้วยฟังเบิ้งมืออื่นพอ้องเชิภาพไปมหามแตงมาขายพี่น้องเลยมืออื่นมาเที่ยแจงมาขาย กโดยถ้าเป็นหมาใหญ่กะให้เป็นหมาเนาะท่งๆท่งให้ทงเนาะกันเลยนั่นแหละครับหากยามบ่คือเขามืดแท้นี่เพิ่นงฝนพี่น้องเอ้ยสิมืดได้เนาะคืนีหัวหัวบ่โอนหัสิหัวด้น

บังาบังหาบังเน่ยไม่แม่ใช่บังบอกพอดูบอกพอดูว่าจะได้แบบไหนแบบนี้บ่เอากล้องไม่แล้วบังเนี่ยใช้กองมันบังหาบังเป็นแบบไหลินมากินแบบนี้บ่ดูแซบบอเล่นยิงไปไหนดีบดูเฮ้ยเซมินแซบเนาะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดลมองนะ่ะโอ้พัน็ดเต้นทืบตีนเตเจไรฝนยุดแล้ววนนี้ บมันตก่ว่าหายาติบานมันตกก็จมหาไว้วพี่น้องเลยผู้เสียงเขียนห้องแปปกานเขียนไอ้นเสียงเขียนห้องแอกอเาิ้นลิ้นไปรดลงไปก้านเขียนแ้วพอแคกดิ้นขนผู้จะมาด้อจะมาด้อมือด้อตกซานเ่อยเด้อาพี่ลูกมากินไหหนำเต็มให้นาไปหาเก็บหอยบ่มีโบนิวช่วงชิมีแท้บ่ได้รายอยู่บะ เ <c oughs> ออหันเราไปหาเก <c oughs> ็บหอยพูดเอริวไปแล้วเอริวไปแล้วย่น้องอยากไปน้ำนะห่ะบอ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 อยากไปเดฟอ่นะนี่นวไปหาเอนิวนี่คือว้าวคู่นะโดหาเก็บหอยนะโดเท่าไรก็เป็นขายบรโดูชิพกบบรดซานะโอ้หอยโรดซาวพันพี่น้องเลยซาวพันเท่าไรก็สี่สิบบาท ดูเลยสี่สิบห้าสิบบาทเลยพี่น้อยไปเอนิวลุยน้ำไปเลยเออจ้าหน่อยกับบอกนะฮะบ่ท่นได้กล้าตัวใหญ่ช้ำนักไปเบิรไปชองมึงนิวดูไปชองนิวโยนนิวตกน้าไปนะนิวลุยน้ำนะรัเปิดยังฮะเปิดไล้นิวดูเปิดเลยนิวดูมันเงนี่ะเนนี่ลนตก หันไปยองเข่าเพิ่นดำหน้าอยู่พี่น้อยเนาะขังไว้แล้วป่ิเนาะคังไว้ขังไว้แล้วป่ิเนาะสิเนาะใช้กินยังมันไม่แค่หมาดูมคาย้คอได้ห่ะเจ็บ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 อ้ยสาวทะลิบเลยนับนึ่งชองสามเปตู้ยฟังไงสามสี่แปดเก้าบอกเลขว่าฮะย่าน้องเชอบอกเลขหน้านี่ ใส่ได oui pues ้ย mm ี hmm. desse, okay, nah. ่บ่เอาน้าให้มิตุ้ยกินแเอใส่ได้ยี่บ้อหน้ามิตุ้ยกินลูกเราอยากกินน้าแพง่ะเอาเราอยากกินน้ามันแล้วข้าวเนี่ยไปไปของกันของกันทนะเราเนี้ยเอาหน้าไม่ได้กินก้อนโอ้ยพอได้เอาหน้ามันมิตุยกินข้าวได้ดอกเออช่างพอยังพอยังบันมีตุยดู พ่อเจ้ายังดูพ่อยังพ่อยังบวชดีแม่ยังแม่ด่าแม่ด่าบวชแม่ยังแม่ด่ดลูกยังลูกลินลูกลินเตี้ยลูกลินแต้มาพี่เกพี่ตกน่ะตกพร้อมผ่าหโฮมไม่ดุยน่ะมาเลิกมาเลิกเอามาพากินมาเตะน่ะไม่ม่อายินพีแล้วมายินพี่นิ้วไปลุยน้ำแล้ว นิ้วไปไลยกาบกาบลงเข่าประตูข่างหน้าแล้วนะแล้าสีหายนะขากาบเพิ่นกินแล้วฉีหามีคอนหมหานเพิน่นโอ้แมงวันหลายแฉมาพี่มาพี่ลิ้นลิ้น,นมากินมาแตงชุกน้ำมาอินนิดอะไรเห็<ม>นว่า <c oughs> เห็นยังก็ะยากเลยเพิ่นนไหนมาไว้มาไ<ๆ>ว้มาเด้อมาเด้อกินแตงชุกเด้อ กินแตงซุกน้ำมายินเนื้อเ้ยอืมใคไปดูไู้กอ่มันเจติดิยู่มนาวส่ออกว่าอยามันบัวตื้งไม่ออกไม่บอกมเขอก็จะหัวปีบุญเราเห็นอันใหม่งกายนี่นะระทำกะเทียหาบนนั่งเลยอีเนื้ยตงหนก้ะถัดมาเลยทำอะไรมึงเนี่ยชุกอ้านะกระโปรงอ้านะ วงเปิดแดดห่านเพืเอินนะเชอรินเอ้ยวะเนี้ยววะเย้ยเย้ยเย้ยๆเพื่อนนะเพืเอินนะอย่าขึ้นี๋ย่คืนเฮ้ยขึ้นโอ้ยเพื่นดินน้ำได้เฮ้ยเฮ้ยแม่ตุ้ยชายคนเฮ้ยมาโด้วยเพื่อนสิเป็นวัดมาแม่มาแม่หาเก็บหอยวะนะไปเอิดเอิดน้ยนิวเนี่ยมาแม่ใช่มาแม่อืมมาแม่นิ้วมาแม่เรื่อยมาเรื่อยมากินมะแตงเะบอกนะ กินแตงชุกเด้อผมยาวแล้วนี่เป็นสาวแน่เลยเป็นสาวผมยาวแน่เป็นสาวเซรินผมยาวบ่ย่านบอใช่แค่แค่จับคนเสียเซบอยู่บอมาชิมก่อนมากินมากินมากินไออินมาแซ่ฟอ้าวบังคันว้าวขอชิมเลยว้าวขอชิมเลยขอชิมเลยว้าวแม่โอ้เอาเอาเอาให้แช่แซ่แช่

đó kín đó kín đó kín đó rồi xem bưng đôi một khẩu hoa đưa ai đôi à, say này in <laughs> say tối nay à, à, là ôi ai in chứ ai in vào đú Đôi, ai in Mà sáu mười ai in. Mà, in in Bàn siêu Đôi, kín đú Ơn ừ, pan đung nè pan đung pan lông này nó muốn bôi ghiền đây pan lông đây say lái pan ไอปาลูม่ดุว้าวแซ่บอยขอบใจอืมก้หัวเด้อก้มหัวได้ก้หัวนะเออเสสังินดทเจ้าขาอะไหวานแทนชิมุกรอได้เหรอใส่น้ำผึ้งอ,อ <im <im ้าวเอื eh ่อนเอือม uh ันนแตะก้ามักกินได้ตก้าพิ่นมากกินได้มากนี่นะ อ้าม like, well. i̇şte ือเหนียวนะไปวายพรมมาดูว้ามึงเนี่ติดผมมาแม่์จะไปล้างไหไหมลองเชิญลองเชิญทุจานะลูกจาปลาดุกเนี่ยปะปลาห้าไปปิ้งครับอันปิ้งชิ้นกินข้าวปลาไหมปะไปทุจาปลาดุกเนี่ยไปเดี๋ยวนี้มากินนมนะมึงเนีงามก็ดินแท้ตุ่นงามก็ดินแด่เอาทุจากันทุจรปลาดุงกันจังกินนมอยากกินเดิทุจาทางนี้โดย อยากกินพี่น้องเนี่ยะตูแน่ลูกประตูแน่โดยแม่พี่น้องเลยเนาะแม่ตะด,ดาการะดับพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ไปหาอันปีกสิ้นให้ตะด,ดาก่อนมาฝากท่องน้ำม่ตุ้ยคือเก้าเมือ่อนี่มีหมูกินพี่น้องเลยแ,ลแซบ่บแซบ่แซบอยากกินป่าพี่เด<า>้อโดยไปได้ไแม่พี่น้องเนาะสบายดีเด้อเนาะบรสิกสุขคนเด้อเนาะ ใช่ใช่ไปรักกันห่้ยนิ <rough> ้วไปหน่อยต้องไปจะสร้างไดีด้